สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ คันคายชาแนลครับ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าครับ เลิกงานยามแลงมาครับ สิมาหาหน่อไม้หนามครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิมีบ่ ไปเบิ่งกันครับ พ้อแล้วครับหน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แข็งแล้ว บ่ใหญ่ปานใดครับ ไป อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง กำลังโผล่ดินมาหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ไปหาอีกหม่องใหม่ครับ หาอีกครับพี่น้อง หาเบิ่งแต่ละกอแต่ละกอ มีแต่ป่าไผ่หนามครับหม่องนี้ พ้อแล้วครับพี่น้อง หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆ ครับ เห็นบ่น้อพี่น้อง นี่ครับ อู้ หน่อใหญ่ครับพี่น้อง มีดส่งบ่เข้าพี่น้องเลย หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่น้อพี่น้อง นี่ครับ ทั้งพี้อีกหน่อหนึ่ง เขาเอาให้ได้เบิ่ง กำลังโผล่ดินครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อที่สองหม่องนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เอาออกก่อน อยู่ติดกันครับ หม่องหน่อใหญ่มันบังกัน อยู่ส่ำนี้ก็บ่เห็น อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ กอใหม่พี่น้อง อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง กำลังโผล่ดินครับ เห็นบ่พี่น้อง บ่เอาดอกครับ น้อยโพด ครับพี่น้อง หน่อน้อยๆ ครับ พู้นอีกสองหน่อครับ บ่เอาดอกครับ มันน้อยโพด หาเบิ่งเรื่อยๆ ครับ หาสิพ้ออีกหน่อใหญ่ๆ บางหันมันเป็นหน่อน้อยโพด ก็เลยบ่เอาครับ พอแล้วครับพี่น้อง หน่อส่ำแขนเนี่ยครับ กำลังพอดีส่ำแขน ออกมา นี่ครับ งามๆ เลยครับ เสียดายมันมีแต่ขี้ดินโอบละพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หน่อขนอวบๆ เลยครับ เดี๋ยวผมสิเอาครับ นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อมันเป็นขนแม่ครับ เขาเอิ้นหน่ออีหยัง ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อครับ นี่ครับ โอ้ อวบใหญ่ดีครับ จักเพิ่นเอิ้นหน่อหยังครับ สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง น้องปื๊ด หน่อบักใหญ่หนึ่ง นี่ครับ เบิ่งพี่น้องแม่ เบิ่งครับ ปาด หน่อใหญ่อีหลีครับ
เห็นบ่ นี่แม่นี่ก็เอาได้นี่
ให้แม่บ้านเพิ่นเอาครับ หน่ออวบ
นี่ก็บ่เข้า
โอ้ งามครับ วางลง
พอละ
มาตอนเลิกงานพี่น้อง นี่ครับ หน่องามๆ ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง มันกำลังโผล่ดินน้อยๆ ครับ แนมบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวอาทิตย์หน้ายังมาใหม่ครับ นี่ครับ ลำหนึ่ง บักสูงหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาหาเบิ่งเห็ดนำครับพี่น้อง ป่าเห็ดก็อยู่ใกล้ๆ กันแล้วครับ มันอยู่คนละซีกกันครับ ป่าจิกป่าฮังนี่ครับ พี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆ นี่ครับ ป่าเห็ดปวก ป่าเห็ดเผิ้งครับพี่น้อง มีหม่องหาหลายอยู่ครับ แต่มันยังบ่ทันขึ้น เห็ดดินกำลังออกดอกน้อยๆ ครับพี่น้อง งามๆ ครับ เดี๋ยวสิย่างออกแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานว่าสิได้หลายส่ำใดครับ เห็ดดินอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ได้หลายดอกเลยตัวนี่ แกงใส่หน่อไม้ เผิ้งคือบ่ออกเนาะ ทางอื่นเขาออกแล้วเด้นี่ เขาเก็บกันเริ่มๆ ป่านี่ยังบ่ทันออกอยู่ ย่างออกมาแล้วพี่น้อง แล้วก็สิฮอดรถแล้วครับ อีตะเวนตกดินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ ค่ำแล้ว หมู่สิทา นี่ได้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สองถุง อันนี้เคิ่งถุงอยู่ครับ แต่อันนี้หน่อยหนึ่ง นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ งามๆ ครับ ออกเมือแล้วพี่น้อง เบิ่งจบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ผมนำด้วยครับ เดี๋ยวสิหาแนวเบิ่งใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาแค่เพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ